สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวการถอดรหัสตัวเลขของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้เนี่ยชาวราศีเมถุน จะ มีชีวิตเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานกันก่อนเลยดีกว่าครับ เรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนนี้เนี่ยต้องบ่งบอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยการทำงานอะไรต่างๆก็ดูเหมือนจะหยุดชะงักไปหมดเลยแพลนอะไรที่วางไว้นี้เนี่ยก็เหมือนกับ จะไม่ได้อย่างที่เราหวังเอาไว้นะครับ ถามว่าในช่วงนี้เนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาอะไรไปก่อนได้บ้างเขาพูดว่าในช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ให้ตัวเรานิ่งๆสักหน่อยนึง หยุดโครงการใหญ่ๆเอาไว้นะครับผมพยายามแบกรับทุกๆอย่างเคลียร์งานทุกๆอย่างที่เรามี ให้เสร็จทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยไปดูกันดีกว่าว่าในเดือนถัดไปเนี่ยจะเป็นกันยังไงกันดีกว่านะครับ สำหรับเรื่องของการเงินกันบ้างเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุนนี้เนี่ยได้บ่งบอกมาว่าช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาในรูปแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวคืออยู่ดีก็เข้ามาตูมเลย ดังนั้นแล้ว ขอให้เก็บหรือเซฟเงินไว้ให้มากที่สุดดีกว่าครับผมเพื่อรองรับรายจ่ายที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ เรามาดูกันที่เรื่องของความรักกันบ้างดีกว่าครับสำหรับคนโสดแล้วเนี่ยคนโสดนะครับผมช่วงนี้ ต้องบอกว่า มีโอกาสสูงที่จะได้เจอคนที่เราถูกใจนะครับผมแต่คนเหล่านี้เนี่ยจะเข้ามาแบบไม่ค่อยได้หวือหวาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่จีบอะไรไม่ค่อยเก่งนักดังนั้นเราต้องสังเกตดีๆว่าเขาแอบมองเราบ่อยๆหรือเปล่านะครับแต่สำหรับความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะครับผมในช่วงเดือนนี้นะครับผมต้องบอกว่าการถอดรหัสตัวเลขออกมานี้เนี่ย มันก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยความรักของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะมีสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนไปนิดนึงคือเรียกว่าอารมณ์ติดแตกนั่นแหละนะครับแปรปรวนขึ้นๆลงๆเป็นคนที่อินดี้เป็นอาร์ตตัวแม่ อารมณ์ประมาณนั้นดังนั้นแล้วควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีครับผมไม่งั้นแล้วอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกยุมหยิมมากับคู่ของคุณได้แต่ต้องพูดว่าในเกณฑ์เลิกรานั้นไม่มีขึ้นมาครับสำหรับสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะครับต้องบ่งบอกว่า สุขภาพนั้นน่ะ ค่อนข้างเรียกว่าโอเคดีอยู่ครับผมเพียงแต่ว่าต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอด้วยมีโอกาสสูงที่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดตาเนื่องจากการจ้อง คอมมากหรือจ้องมือถือมากไปนะครับผมพักผ่อนให้เพียงพอปิดตาตลอดทุกๆ30นาทีไม่งั้นแล้วอาจจะมีปัญหารามมาถึงเรื่องอื่นๆได้นะครับสภาวะล้าของดวงตาเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ต่อมาเรื่องยอดฮิตที่ผมควรจะต้องพูดก็คือเรื่องของโชคลาภนั่นเอง เรื่องของโชคลาภนะครับผมสำหรับชาวราศี เมถุนนั้นเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเกณฑ์ถ้าถามว่าเกณฑ์มีโชคมีชัดเจนไหมต้องบอกว่าไม่ชัดเจนมากนักนะครับผมมีโอกาสเสียมากกว่าได้ดังนั้นแล้วถ้าหากใครบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเล่นเยอะๆฉันอยากจะเล่นแรงๆผมแนะนำให้ หยุดไว้ก่อนจะดีกว่าครับผม หรือถ้าหากบอกว่าเล่นอยากเล่นจริงๆเล่นแค่เล็กๆน้อยๆพอครับผมมีโอกาสที่จะได้โชคมากกว่าเล่นก้อนใหญ่ครับและแล้วเราก็จบกันไปทุกๆเรื่องแล้วนะครับผมของชาวราศี เมถุนนั่นเอง ซึ่งชาวราศีเมถุนนี้เนี่ย จะได้เข็มทิศตัวเลขเป็นยังไงในเดือนถัดไปต้องอย่าลืมติดตามชมกันนะครับขอบคุณมากครับ